สบายดีสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี FC จากแพง พบพ่อกันอีกแล้วไปเลยกับซ่องหมอควันมันนาปะลุง บรรยากาศกันยามเช้าๆ
สบายดีพี่น้อง
อยู่ที่บ้านพ่อน้องเดือนคือเก่าปะลุงเอ้ย
ได้เมนูเด็ดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่ขวัญกับบ่าวบุญเพ็งก็ไปหาเมนูเด็ดมาให้ปะลุง เบิ่งปะลุงส้มอีกแล้วคือเก่าคือเดิมปะลุง
คลิปตอนหาอยู่ช่องพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ยช่องน้องด้าเนาะ
แม่น
ตอนหาตอนได้ ไปเบิ่งไปรุ่นเบิ่งนาทีระทึก <laughs> ตอนเอาว่าซั่นซะว่ามันสิวุ่นวายซั่นใดเนาะ
ตอนเอาปะลุงแม่น
เพื่อสิได้เพื่อของง่ายๆพี่น้องเอ้ย
ของกินที่หายากปะลุง
บัดนี้ก็ซอยผักไว้ก่อน เป็นผักแพรวผัก
เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังกินบ่าวบุญเพ็งมื้อนี้ ปลาไหลลอยแพ
ปลาไหลลอยแพ
ป๊าดผักแพรวปะลุงเอ้ย
เตรียมไว้ตัวนี้ เวลาเอาน้ำมาใส่มันจะอันนั้นโลด นี่
ป๊าดน้ำซุปปะลุงเอ้ย
โอ้ยน้ำจักหน่อยเนาะ
ต้ม หัวข่าอ่อนกับ หยังบ่าวบุญเพ็ง
หัวสิไข่
หัวสิไคร้ใบมะขามอ่อน
แล้วก็ใบมะขามอ่อน
ป๊าดคักอหลีคัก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  มื้อนี้บ่าวขวัญสิมาลอยแพให้ปะลุงเบิ่ง กับบ่าวบุญเพ็งอีกแล้ว เพื่อสิได้นี่ก็โอ้ยรอดล้มรอดตายปะลุงเอ้ย
ตัวนี้เอาตัว หัวข่าอ่อน เอาไปยำสดน้ำกับหัวข่าอ่อนสุดยอด
วิธีเฮ็ดของเพิ่น ป๊าดปะลุงเอ้ย บ่าวเพ็งขอเป็นพ่อครัวเองว่าซั่นมื้อนี้ เนื่องจากว่าเมียบ่อยู่
เบิ่งซีมเบิ่งน้ำมันก่อนเป็นจังได นัวนะ ใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยพริก น้ำมันในเรื่องอะไรเขาวะ
เรื่องแล้วบ่
มันนัว
ได้เวลาปรุงกันต่อ
ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ใส่ชีอันข้นๆเนาะ หอมๆโลด
ข้าวคั่ว
ข่อยน้ำมันนี่เรื่องแล้วขอ โอ้ยขอบวกมันก็จะกะ ขอขัวเลย ตอนมันจากลายกว่าน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำมันต้มบก ต้ม อันนั้นไปเบิด จาง พอ
เติมด้วยผงชูรส ด้วยหอมลงเลย จั่งใดก็รอเบิ่งรอชมตอนกินกันแล้วกันเนาะ มาเริ่มกันเลยปะลุงบาดนี้
สวัสดีอีกทีหนึ่งพี่น้องคือไกลใช่ปะ เห็นอยู่บ่เห็นตอนมันอยู่บ่
มามามา
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องกับอาหาร นี่แหละ ชื่อว่าอะไร
สบายดีคือเก่าปะลุงเอ้ย
กับ
พบกันอีกแล้วครับบ่าวขวัญ บ้านนาแล้วก็ซ่องน้องด้า
ด้า ลุยเลยพี่น้องเอ้ย
มาลุยกันเลยปะลุงเอ้ย
ขอตอน
สำหรับเอี่ยนโคก หรือว่าปลาไหลโคกนะ
ผักอะไรพี่น้องเอ้ย โดนๆกินเทื่อหนึ่ง โดนแล้วเมื่อวานเห็นหยอก <laughs> ว่าไงคือปีละเทื่อสองเทื่อ
หลังจากนี้เราก็สิบ่ได้กินกันแล้วเพราะว่า ฝนมันสิ เซาตกเนาะ
มันก็สิบ่ออกแล้วบัดนี้
มันก็สิบ่ออก ถ้าไปขายกันนี่โอ้ยแป๊บเดียวบ่ ยังบ่ทันเอ่ยปากซ้ำปะลุงเอ้ย ลูกค้าตีกันตาย
ครับ พวก นี่มันกินน้ำพี่น้องเอ้ย เพื่อนบอกว่ากับบุ้ยไปกินน้ำวะ
กินอยู่ครับเพิ่น
กินบ่
แม่นลอยแพปะลุง
ທີແລກນະພີ່ນ້ອງ ກ່ອນຊິບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແມ່ນ້ອງເດືອນກັບເຂົ້າຖ້ຳເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ກ່ອນເຮົາ
ເຂົ້າຖ້ຳແຫຼະ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ກິນພວກງູ ພວກສັດທີ່ມີ ມັນຊິມີດອກ ຈຳພວກທີ່ເພິ່ນຫ້າມນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ບັດນີ້ແຫຼະ ອອກແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ວ່າອອກລ່າເນາະ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າເນາະ.
ແມ່ນ
ແລ້ວກໍເລີຍກິນໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ. ອັນນີ້ຄິດຢາກແລ້ວກໍພາກັນໄປຫາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງແລ້ວເນາະ.
ປ່ຽນໂຄກປະລຸງເອີຍ ຄັກໆໆ. ສຸດຍອດ ປາບຸນເພັງຈັດການດ້ວຍຕົວເອງມື້ນີ້. ປົກກະຕິນີ້ຂອງມັກຂອງພໍ່ໃຫຍ່ນີ້.
ທີ່ບ້ານເຂົາບໍ່ໄດ້ຍັງເຫັນ.
ເຮົາໄປເກັບຜັກເສີມເມື່ອກີ້ນີ້ ເຂົາຖາມກັນຢູ່ປະລຸງເອີຍ. ເຂົາຖາມຊື້ນຳ.
ເຂົາບໍ່ວ່າບໍ່ເອົາມາແຕ່ໃສ ຫຼາຍໂຕ. ບໍ່ໄດ້ໄປໂຊກບໍ່ດີແດ່ກໍບໍ່ໄດ້ຄັບ. ຄືນພໍ່ນ້ອງເດືອນເຫັນໂຕດຽວເນາະ ໄປນຳບໍ່ຄວນເຫັນເບິດ. ຫົວຂ່າ
ຫົວຂ່າອ່ອນ.
ສີ່ໂຕກິນສອງຄົນ.
น้ำมันก็จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ต้มบกเบิด
ตอนนี้บ่าวขวัญบอกได้คำเดียวว่า แซ่บ ขออนุญาตใช้มือป้าลุง
บ่ได้ไปหาบักยางเนาะ
แม่น
ไปที่จักจั่น จักจั่นมันเริ่มฮ้องแล้ว
ยายเพิ่นไปแต่เช้าๆ ป้าลุงเอ้ย หาบักเอายางไม้มาทำเป็นตัง บ้านเฮาเอิ้นตังเนาะ บ่แม่นเงินดอกป้าลุง ตังก็ได้
ยางไม้ที่เอาไปตีจักจั่น
ยางไม้ ไปตีจักจั่น แต่ว่าภาษาบ้านเฮาหรือว่าทางลาวเฮาเพิ่นเอิ้นตังเนาะ
ภาษาไทยนี่คันตังนี่แม่นเงิน <laughs> แถวเฮานี่ขอตังกันนี่บ่ได้ได้เงินนะพี่น้องเอ้ย ได้ยางไม้ <laughs> เดี๋ยวไปโคกไปป่าได้ตังเบิดได้ขอตังแน่ว่าซั่น <laughs> นี่คือเงินบ่แม่นนะพี่น้องเอ้ย
แบบว่ามัน อันเนาะ
ทุกมื้อไปหาตัดไม้ให้พ่อแม่ไป
ว่าฝนตกเด้ จักจั่นมันออก
เริ่มออกแล้ว
ออกหลาย
เป็นไรบ่าวบุญเพ็ง คักหลายพี่น้องเอ้ย ปีหน้าพ้อกันใหม่อีก แนวนี้พี่น้องเอ้ย ปีนี้คือสิเบิดแล้วเนาะ
มันเบิดยามมันแล้วปะลุงเอ้ย ป๊าด บ่าวบุญเพ็ง อื้อหือ
ยังบ่เบิดพี่น้อง
พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแหละปะลุง บ่าวขวัญก็จะลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้พ้อกันโอกาสหน้าปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ย แล้วก็ช่องน้องด้าอีกช่องหนึ่ง น้องเดือนนำปะลุง แม่น้องเดือน แล้วก็ช่องน้องด้า
ไปกดอันติดตามให้มันผ่าน กดไวๆ เนาะ
แม่น
ตอนนี้ติดตามก็ได้ 300 พี่น้องเอ้ย
ฝากกันแล้วกันปะลุงเอ้ย ช่องน้องด้าเนาะ ฝากดัน ฝากแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์หั่นแหละ ให้ผ่านเร็วๆ และปะลุงก็สิได้เห็นคลิปดีๆ ของ
แม่น
บ่าวขวัญกับบ่าวบุญเพ็ง คือเก่าหั่นแหละปะลุงเอ้ย สิได้หาแนวใหม่ๆ ดีๆ มาให้ปะลุงเบิ่ง จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าปะลุง สบายดี
พี่น้อง